จีนพัฒนาแบริ่งหลักที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางขนาดใหญ่สำหรับเครื่องขุดเจาะอุโมงค์
主轴承是盾构机刀盘驱动系统的核心关键部件。
ซึ่งทำให้เห็นถึงความก้าวหน้าของประเทศในด้านการออกแบบเทคโนโลยีแบบบูรณาการและการผลิตเครื่องเจาะอุโมงค์
最新研制成功的8 在直径16米级的超大型盾构机上，
แบริ่งหลักตัวนี้สร้างสถิติในประเทศด้วยน้ำหนักถึง 41 ตัน
用于隧道工程。
และเส้นผ่านศูนย์กลาง
而且是高质量，
8เมตร
从材料一直到最终的轴承的产品。
ชิ้นส่วนระดับไฮเอนด์ได้รับการพัฒนาโดยสถาบันชั้นนำหลายแห่ง นำโดยสถาบันวิจัยโลหะ สถาบันวิทยาศาสตร์จีน แบริ่งหลักเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของระบบการเจาะดินของเครื่องขุดเจาะอุโมงค์ ชิ้นส่วนสำคัญนี้จะถูกติดตั้งบนเครื่องขุดเจาะอุโมงค์ขนาดใหญ่พิเศษที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางถึง 16 เมตร ชิ้นส่วนแบริ่งหลักนี้สามารถทนต่อแรงกดแนวหลักได้สูงสุด 100,000 กิโลนิวตันระหว่างการขุดเจาะ ซึ่งมีค่าเท่ากับน้ำหนักของช้างเอเชียที่โตเต็มวัยประมาณ
给我们基础零部件的研制，提供一个良好的范我们主轴承研制成功之后，
2,500 ตัว นักวิชาการจากสถาบันวิทยาศาสตร์จีนกล่าวว่า
就意味着我们国产化已经打通了最后一公里。
แบริ่งที่มีโรลเลอร์หรือลูกโม่ที่แม่นยำระดับสูง
这个事情对，
ได้รับการออกแบบและผลิตจากสถาบันชั้นนำตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ
就是从材料出发，来贯通技术链，打造创新链，从而实现我们高端基础零部件的自主可控。
ความสำเร็จนี้เป็นสิ่งยืนยันว่า จีนมีความเชี่ยวชาญด้านการพัฒนาเทคโนโลยี ตั้งแต่การจัดหาวัสดุเครื่องจักรที่มีความแม่นยำ การติดตั้งและแก้ไขข้อบกพร่อง การทดสอบและการประเมินแบริ่งขนาดใหญ่สำหรับอุตสาหกรรมการผลิตเครื่องขุดเจาะอุโมงค์